สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยมันส์วันศุกร์ ประจำวันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นะครับ ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีเวลา 6 โมงเย็นนะครับ 18 นาฬิกา คู่แรกนั้นก็จะเป็นน้ำพุไกรศิรภพบ็อกซิ่งยิมพบกับทางด้านพลอยพิชาติสจ.โต้งปราจีน พิกัดน้ำหนัก 104 ปอนด์ คู่ที่2ก็จะเป็นเพชรกาฬสินธุ์สชัยเจริญพบกับทางด้านยอดมงคลรถสวยจ่าเจต พิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์ คู่ที่3ก็จะเป็นดอนคิงโยธรักษ์มวยไทยหรือเจ้าดอนคิงเกียรตินดีพบกับคู่ปรับเก่านะครับเฉียบขาดปอพงสว่าง พิกัด 127 ต่อ 128 ปอนด์นะครับต่อปอนด์หนึ่ง ส่วนคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็น ชัดชัยดาบรันสารคาม พบกับทางด้านสู้ศึกสพันนุชสู้ศึกทีซีมวยไทย พิกัด 122 ปอนด์นะครับนี่เป็นรายการมวยวันนี้ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับเมื่อเช้าน้ำพุไก่ศิรภพบ็อกซิ่งยิมเมื่อเช้ามา 105.4 ลดไป 1.4 นะครับส่วนพลอยพิชาติมา 104.5 ลดไป 0.5 คู่ที่2เพชรกาฬสินธุ์มา 118.5 นะครับขาดไป 0.5 ส่วนยอดมงคลมา 120 ลดไปปอนด์หนึ่ง ดอนคิงเกียรตินดีนะครับเมื่อเช้ามา 128 ปอนด์ลดไปปอนด์หนึ่ง ส่วนเฉียบขาดมา 127.8 ขาดไป 0.2 ชัดชัยดาบรันสารคามมา 122.4 ลดไป 0.4 ส่วนสู้ศึกมา 122.4 เช่นเดียวกันนะครับลดไป 0.4 นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทครับคู่แรกนั้น นำผู้กับทางด้านพลอยพิชาตินะครับ เรทเปิดมาให้พลอยพิชาติเป็นต่อ 7-4 จะไหลไป 2-1 แล้วนะครับ 7-4 2-1 อยู่ที่พลอยพิชาติสจ.โต้งปราจีน คู่ที่2เพชรกาฬสินธุ์กับยอดมงคลเรทเปิดให้ ยอดมงคลเป็นต่ออยู่ที่ 5-4 นะครับคู่ที่3ดอนคิงเคยชนะมาวันนี้ต่อปอนด์หนึ่ง เป็นต่อทางด้านเฉียบขาดนะครับดอนคิงเป็นต่อ 11-8 ไหลไป 3-2 นะครับ 11-8 ไหลไป 3-2 ส่วนคู่เอกของรายการชัดชัยกับสู้ศึกนะครับสู้ศึกเขากว่าแกงกว่าแต่เสียเปรียบรูปร่าง วันนี้เป็นต่ออยู่ที่ 2-1 ไหลไป 5-2 นะครับสู้ศึกเป็นต่อ 2-1 ไหลไป 5-2 นี่เป็น ราคาเรทมวยประจำวันนี้นะครับแฟน คลับทุกท่านนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 ไลน์พยกระบบอัตโนมัตินะครับที่จะจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเข้าไปดูข้อมูลราคาเรทก่อนวันชก2วัน3วันเข้าไปดูราคาเรท ราคาช่วงมวยชกก่อนการชกหลังชั่งน้ำหนัก แล้วก็ช่วงมวยชกราคา100 ละบาท200 ละบาทที่นี่เปิดให้ออกตัวบางทุน เราใช้สิ่งดีๆจากที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ ทั้งหมดฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็แฟนคลับที่จะเข้ากลุ่มไลน์2ครอบครัวนะครับ เป็นครอบครัวอภเมืองดอกบัว ครอบครัว SPK 24 บันทึกเบอร์โทรผมนะครับ 093 005 0480 093 005 0480 นะครับ ขึ้นไลน์ผมก็ทักมาได้เลยบอกว่ามีความประสงค์จะเข้ากลุ่มไลน์2ครอบครัวนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ครอบครัวเราก็จะมีราคาเรทฟอร์มการชกน้ำหนัก และก็ราคาสดๆจากขอบเวที มีข้อมูลแบ่งปันกันแบบพี่แบบน้องนะครับ ทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรี มาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นน้ำพุไกลศิลปภพบ็อกซิ่งยิมกับพลอยพิชาติ สจ.โต้งปราจีน มวยคู่นี้นะครับน้ำพุนี่แกร่งหนักแรงเก๋าเกมพลอยพิชาติสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บหน้าเสือท่านสจ.โต้งปราจีน เรทเปิดมาวันนี้ให้ทางด้านพลอยพิชาติเป็นต่อต้นสูสีนะครับเบียด แต่ว่าปลายๆผมมองว่าทางด้านพลอยพิชาตินี่แกร่งกว่าใหญ่ยาวเดินจับเดินตี น่าจะเบียดเข้าป้ายไปนะครับ คู่แรกนั้นชอบไปที่ความสูงยาวใหญ่แล้วก็หน้าเสือท่านสจ.โต้งปราจีนครับพลอยพิชาติสจ.โต้งปราจีน ส่วนคู่ที่2รายการนะครับเพชรกาฬสินธุ์กับยอดมงคลนะครับเพชรกาฬสินธุ์เข่าแหลมแทงเจ็บสูงยาวปอดใหญ่ปลายแรงนะครับแต่ว่ายอดมงคลก็แกร่งหนักแรงเก๋าเกมลุ้นน้ำนอกได้ด้วยครับมวยคู่นี้ใครพลาดเป็นรนนะครับใครพลาดเป็นหล่นผมก็ยังชอบไปที่ความหนักแรงความเก๋าเกมเจ้าเล่ห์ของยอดมงคลรถสวยจ่าเจสายพลิ้วเป็นทีเด็ดในรายการนะครับสำหรับยอดมงคลวันนี้ คู่ที่3ดอนคิงกับเฉียบขาดนะครับคู่นี้ดอนคิงเคยชนะมา ตีนหนักแรงเข่าในแข็งแกร่งเหนียวหนึบนะครับเฉียบขาดเตะขวาแรงหมัดหนักศอกคมแต่ว่าช้าช้ามากนะครับวันนี้ต่อปอนด์หนึ่ง ผมมองว่าต้นนี่ดอนคิงไปก่อนแน่นอนเข้าไปที่ดอนคิง ราคาน่าจะไหลต่อนะครับไหลแล้วค่อยตัวบังทุน จะแพ้ก็คือพลิกแพ้ท้ายๆพลิกราคาแพง และมีโอกาสม้วนเดียวจบนะครับผมให้ไปที่ดอนคิงโยธรักษ์มวยไทย ส่วนคู่เอกของรายการวันนี้นะครับชัดชัยดาบรันสารคามนะครับ ตัวนี้ก็ แรงหนักแรงสูงยาวใหญ่ ซ้อมอยู่กับ หมวดรันสารคามนะครับเป็นนักมวยที่ไม่พูดนะครับไม่พูด วันนี้เจอกับสู้ศึกส.พันนุชสู้ศึกทีซีมวยไทย จากชัยภูมิครับตัวนี้เก๋าเกมหนักแรงทุกลูกประเภทสู้จริงร้ายมาก มองดูในต้นนี่ อาจจะเบียดวันนี้ไม่ได้ต่อน้ำหนักนะครับ แต่ว่าชัดชัยสูงยาวใหญ่กว่า สู้ศึกนี่หนักแรงเก๋าเกมฟอร์มสด ถ้ามองดูจริงๆคู่นี้ชัดชัยไม่น่าจะสู้ได้นะครับ ถ้าจะต่อจริงๆต้องต่อน้ำหนัก2 ปอนด์ขึ้นไปถึงจะเบียด สู้ศึกหมัดหนักศอกคมแข็งแกร่งทุกลูก ลุ้นนับน็อกได้ด้วย ผมมองว่าชัดชัยสู้ไม่ได้ครับวันนี้ ไม่มีอะไรในกอไผ่สู้ศึกทีซีมวยไทยลุ้นได้ถึงนับน็อกเป็นทีเด็ดในรายการตัวที่2นะครับ เด็ดวันนี้ชอบไปที่ยอดมงคลรถสวยจ่าเจตสายพริ้ว เด็ดตัวที่2อยู่ที่สู้ศึกทีซีมวยไทยนะครับ ท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ